ครับวิธีการสร้าง Channel ใน YouTube ให้กดที่ตรงนี้แล้วก็กดที่ YouTube Setting ครับ จะเข้ามาสู่หน้า Overview ให้เลือกบรรทัดสุดท้าย See all my channel or create a new channel จะเห็น Channel ทั้งหมดให้เลือกที่ Create a new channel ครับจะเข้ามาสู่หน้านี้เลือก Category ก่อนว่าเราจะ Category ของ YouTube Channel ของเราจะเป็นอะไร แล้วก็เลือกพิมพ์ Channel Name ของเราชื่อ Channel ของเรา ครับอยากได้ชื่ออะไร แนวไหน มี keyword อย่างไร พิมพ์เลยครับ โอเค เสร็จแล้วกด I agree ยอมรับข้อตกลงกด Done แป๊บนึงเสร็จแล้วครับ Channel YouTube ของเราถูกสร้างขึ้นมาแล้ว จากนั้นเราก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนชื่อได้เองในภายหลังสำหรับการเปลี่ยนชื่อถ้าไม่ถูกใจ การเปลี่ยนชื่อ Channel ในวิดีโอดูการเปลี่ยนชื่อ Channel ได้ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ